เฮ้ยเครื่องบินมังกรทองนี่ของใครวะเนี่ย ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม PUBGMOBILE ลงที่เดิมนะครับ อู่ต่อเรือ มันต่อกันไม่เสร็จสักทีในอู่เนี่ย <laughs> ผมลงแบบตายเป็นสิบสิบรอบ เป็นร้อยร้อยเป็นเป็นพันรอบแล้ว มันก็ยังต่อเรือไม่เสร็จนะครับ เป็นไปได้ยังไง ไม่มีคนลงกับเราเนี่ย ถ้าไม่มีคนลงอย่างนี้เราก็ฟาร์มแบบสบายใจ สุดท้ายก็กลับล็อบบี้เหมือนเดิม คอนเซปต์ คอนเซปต์แบบนี้นะครับ ลอยหน้าลอยตาฟาร์มแบบสบายใจ สุดท้ายโดนลอยกลับล็อบบี้ ถ้าชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สไตล์แบบไหนหรอ ฟาร์มทั้งวัน แบบเนี้ย ฟาร์มต้องนานสุดท้ายเอาไปแจกอะไรประมาณนี้ คนอื่นแบบว่ารอเลยรอผมฟาร์มอย่างเดียว เดี๋ยวของเต็มแล้วเอาไปเสิร์ฟ ไป เฮ้ยผมลืมบอกไปรอบนี้ผมมาสองนิ้วนะ พร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว ผมว่าผมไม่ได้ตาฝาดนี่ไง โอ้ยรุ่นบอท สองนิ้วก็จะอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ยึกยักยอกแยก โอ้ย หลุดรั่ว นี่ต้องไปฝึกมาใหม่เนี่ยสองนิ้ว วันนี้ขี้เกียจเล่นสามนะครับ แล้วแต่ลม ไปมาแล้วรอมือที่สามด้วยดิ โอ้โห นี่ไง มือที่สามสดชื่นเสมอนี่ไง ตามไปลาก ต้องตามไปลาก ตามไปลาก เหมือนจะโดนมือที่สี่ไล่ยิงมาด้วย แต่ยังยิงไม่โดนนะครับ มือที่สี่อยู่ไหนวะ มันอยู่ทางซ้ายอยู่แถวสะพานแล้วมั้ง เฮ้ยไปไม่ได้ทางนี้ ขึ้นไม่ได้นะครับ รอบนี้เราอยากได้ที่หนึ่งอะ ผมจะไปทางนี้แล้วกัน ซ้ายขวาหน้าหลังมันยิงกันหมดเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวขึ้นทางนี้ ขึ้นทางเมื่อกี้นี้มัน มันรู้อยู่แล้วอะ เพราะว่าเราต้องขึ้นทางนั้นอะ ผมจะเปลี่ยนทางนะครับ ไป เฮ้ยแต่ทางนี้ก็ยิง <laughs> เดี๋ยวจะเอาทางนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย มาทักทีเถอะเพื่อน เออ ในที่สุดเองก็ลงมา มานอนรออยู่นานแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงผมหรอก ผมมานอนรอนานแล้วเนี่ย จังหวะที่เขาไฟกัน เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้เห็นผมว่ะ เอาเห็นแล้วบอกเพื่อนด้วยนะ ฟ้องด้วย ฟ้อง มีฟ้อง ยังล้มอยู่นะครับ แสดงว่ายังมีชาวแก๊งอยู่ ชาวแก๊ง ชาวแก๊ง ว่าไง มันจะแบบโลกๆหน่อยว่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ ชาวแก๊งว่าไงชาวแก๊ง มาไหม มาแล้ว ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้บอท อยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ นี่ไงมาแล้ว ในที่สุดคุณก็ปรากฏตัวฮะ ตอนนี้นี้มีสามคน โอ้มีกุญแจด้วย แต่คงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ ผมไม่รู้จะเอาไปไขอะไรนะกุญแจ มันไปไขเปิดประตูอะ แต่ของมันก็คือกันแหละ ผมใช้ของเนี้ย เนี่ย โอ้โห นี่มันก็ไม่ไหวแล้วนะ นี่ก็ไม่ไหวจะใช้แล้ว ที่ผมคิดถูกว่ามาทางเนี้ย ถ้าอ้อมไปตัวหลังอาจจะได้แค่คิวหนึ่งก็ได้นะ ผมได้ยินเสียงปืนแค่คนเดียวอะพอดีตรงนี้เห็นยิงกันนัวก็เลยวิ่งมานะครับ แล้วเราก็ได้มาสามคนกับอีกหนึ่งบอท ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เสียเหงื่อวิ่งมา เอ้ย ขวัญแดงๆจะไว้ใจได้กา ขวัญแดงๆจะไว้ใจได้กา เข้าไปยัดกันเลยไหม มันจะมีตัวหรือเปล่า มันจะมีคนหิวเหมือนเราหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วมั้งเนี่ย ควันหมดแล้วเนี่ย ดูซิมีอะไร ไม่เอานะครับ เราไม่เล่น เราจะเล่น ยู เอ็ม พี เป็นปืนยัด เออ มีใครสะกิด ใครช่างกล้า สะกิดมาจากทางกลับขวา เดี๋ยวผมขึ้นไปเล่นข้างบนตึกนี้ดีกว่ามั้ง ไม่ใช่พวกรออยู่ข้างบนล่ะ มีคนมารอหรือยัง เดี๋ยวผมปาล่อไอ้ตีเมื่อกี้ก่อน ไม่มาละ เอาเวน ไม่โดนเลยสักเม็ด เดี๋ยวรีโหลดก่อนใจเย็นพ่อหนุ่ม กระโดดยิงแบบ Free Fire เลยไหม PUBG กระโดดยิงมันดูเหมือนมันไม่ค่อยได้เปรียบนะครับ มันกระสุนมันแตก เนี่ยเห็นป่ะ แทบไม่โดนเลยอะ แต่ก็น็อกอยู่ โดนตอนลงแล้ว โอ๊ยแล้วล่วงล่วงมายาวเลย น็อก น็อกอยู่ น็อกอยู่ เพื่อนอยู่ไหนอะ สามก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้คิว โอ้ย อยู่บน บนหนึ่งตัวนะครับ เช็คแล้ว โอ้โห แม่งยิงเจ็บด้วย ถ้าเป็นคนอื่นก็จะรอนะ แต่คือผมต้องการแบบต้องการร้อนอะ หลอกล่อ ต้องการดวลนะ แต่เมื่อกี้ดวลไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดหยุดดวลนี้ยังไงก็แตก กล้าไหมล่ะ สโมกเฮ้ เบี่ยงเบนความสนใจนะ เรียกร้องความสนใจไปทางสโมก ทำไมเขาไม่มาวะ หรือว่าคนละตี้กัน ถ้าเต็มที่นี่น่าจะต้องล้อมผมแล้วดิ เห็นนี่ไง อ้าวคนนี้คนละตี้กันนะครับ เหลือสองหนึ่ง อยู่ข้างบนอะ เหมือนจะคนละตี้กันอะ มาละ เฮ้ย ยิงไม่ออก เฮ้ย มันยิงไม่ออกกันอะเดี๋ยวผมตอนถ่ายคลิปเดี๋ยวผมดูดิ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิ ตอนอัดมันยิงไม่ออกนะ ผมว่ามันยิงไม่ออกนะ สโลว์แบบยาวๆเลยอะ จริงๆด้วยนะครับ ไอ้นี่แม่งสักมหาอุด ดูเลยลูกกระสุนอยู่ครบ สามห้านัด <laughs> อะไรของมันวะ โอเคคลิปนี้ไปละ อะไรวะเนี่ย ยิงไม่ออกจริงๆด้วย ไอ้นี่มันสักอะไรมาวะเนี่ย สวัสดีครับ